ไม่กลัวผีหรอกเดี๋ยวผมจะพาไปดู สุสานนะ นี่เลย คุณเห็นมั้ยน่ะ นี่ครับ โอ้โห ผมจะบอกให้นะ ผม ที่นี่ผมมาบ่อยนี่แล้วจะให้ดู หมอผีไม่กลัวผีครับ ที่นี่เป็นเขารังนี่ดู ลานเหม่งตึงก็โอเคโหแต่หญ้าสูงมากเลยนะ นี่ครับ เลยนะวันนี้ไม่ใส่รองเท้าผ้าใบเลยมาใส่รองเท้านี่มาด้วยโอ้โหใส่คู่แพงเลยวันนี้ แต่ไม่เป็นไรครับ เนี่ยคุณดูดิ โอ้โห เนี่ยดูดิสินแสมาดอกหญ้าเต็มเลย ดูดิอยู่ในดงในหลืบเนี่ยตรงไหนวะเนี่ย นี่บอกสุสานนี่ก็รวยมากนะครับเนี่ย
น้องสาวแม่
ดูดิรกกันอย่างนี้ครับ
ผมไม่รู้
ดูนะที่ตามที่เราเดินไป โอ้โหมันจะรกรกขนาดนี้ คุณดูดิ ไหนของเธออยู่ไหนอยู่ข้างบนนู่นน่ะ อยู่นู่นเนี่ยใช่ป่ะที่ฉันจำได้อะ ไหนอันนี้อ่ะเหลืองๆเนี่ยเหรอ ดูดิ เห็นดูคุณจะเป็นหมอผีคุณจะเป็น สินแส คุณต้องคุมมาลุยอย่างนี้นี่ดู เนี่ยเห็นไหม นี่ เดินไป อยู่ไหนอะผมนี่เธออยู่นู่นเนี่ย ว่าดอกทองนี่ครับ โห โคนมันอยู่นี่ มาเถิบดิ โอ้โหมันสูงขนาดนี้นั่นไหนของเธออยู่นู่นนะ
อันนี้เลย
อันนี้เหรอ
อันนี้เลย
อันนี้เหรอ เดินขึ้นไปดิ
กล้องก็พอขอทางหน่อย
นี่ครับ แล้วแล้วก็มาถึงครับ
โอ้
ดู หญ้าสูงขนาดนี้ แล้วผมจะให้คุณดูเนี่ยเรื่องจริงไง ดูเลยหญ้าสูงขนาดนี้ วัดเนี่ยวัดองศา เอาเข้าก่อน เออ คุณดูดิชัยภูมิเป็นไง ท่านบอกว่าที่สวยๆขออนุญาตวัดหน่อยนะเออ
ขอวัดหน่อยค่ะ
อยากจะรู้ว่าองศาเท่าไหร่จะได้รู้ลูกหลานจะได้
กงก็พอมีแก้วมาวัด
จะได้รู้ว่าลูกหลานจะได้เจริญในยุคต่อไปนะครับนี่
ของค่ะ
วัดตรงกลางป้ายนะโอเค รอแกได้ขอจานหรือเหยาสี ก็เดี๋ยว นี่เขาทาสีทอง สี่แปด ก็มาหน้าทิศฉลูอะ หลังพิงส่วนมากที่นี่เขาจะเอาหลังพิง ทิศธาตุทองคลังทองอะดินคลังทองนะครับ เนี่ย เดี๋ยวค่อยลงไปคุยข้างล่างที่นี่ก็จะมีบ่อน้ำนี่เขามีรูน้ำออกเลยเห็นปะ เฮ้ยเดี๋ยวแก้วแก้วขอหลอกแก้วอีกทีนี้ เดี๋ยวผมจะขอจะดูว่ารูน้ำออกเขายิงขวยอะไรนะครับ คือเนี่ย เราต้องมาศึกษาจากของจริงนะครับ เราต้องมาศึกษาจากของจริงเดี๋ยวเราจะดูว่าที่น้ำออกเขาพิงขวยอะไร โอ้ยยาวเลยทริปนี้ อ่ะ แต่รู้ว่ามันขวยไม่น่าจะเข้ากับเจ้าของร้าน ลูกค้าผมนะ ไม่งั้นก็คงเฮงกันหมดหมดแหละ ก็คงเฮงอ่ะนี่ เดี๋ยวนะ วัดก่อนนะครับโอเค สี่เจ็ดสี่แปด อืม น่าประมาณสัก สองสองห้าอ๋อทิศนี่โอเคอ่ะรู้แล้ว ทิศมะแม่นะครับสองสองห้า ประมาณสองสองห้าเลย นะรูน้ำออกอยู่นี่นะครับ นี่เห็นไหมเขามีบ่อแล้วมีรูน้ำออก เห็นไหมฮะ นี่ถ้าผมอยู่บนเขาใช่ไหมฮะเนี่ย แล้วก็ป้าอยู่นี่นะครับแล้วพื้นเหม่งตึงเนี่ยเขาทำมาตรงนี้ปุ๊บน้ำเวลาฝนตกมันจะไหลมันจะกองอยู่นี้ก่อน พอน้ำกองล้นมันถึงจะออกรูนู้นนะรูออก เนี่ย เราจะเขี่ยหน่อย เห็นไหม ก็คือกักกักเงินไว้ก่อนให้มันออกช้าๆหลักเกณฑ์ของเขานะที่เท่าที่ผมดูนะจากลักษณะการทำ ก็คือกักเงินให้มันออกให้น้ำมันไหลออกช้าที่สุดเป็นอีกกุศโลบายหนึ่งนะผมว่าอีกวิธีหนึ่งนะที่ว่าดีนะเพราะว่าถ้าเกิด คุณ ถ้าเกิดน้ำออกไหลออกไวมันก็จะ เงินมาไวไปไวครับนี่ กองไว้ก่อนมาแล้วโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะบินกลับวันนี้ MasterHup ครับอยู่เขารังวันนี้ นี่คือชัยภูมิสุสานบนเขารังนะซึ่งมีหลายตระกูลอยู่ในนี้นะแต่ผมไม่รู้ของใครเป็นใครแต่รู้ว่าอันนี้เป็นของลูกค้าผม MasterHup ครับสวัสดี